สวัสดีครับ ผมนายปรีชาเหล่าไธสงเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี สมุทรปราการ ภาคพิเศษวันอาทิตย์ ผมจะมานำเสนอสถานที่ทำงานและเตรียมฝึกงานในวิชาฝึกประสบการณ์วิชาชีพการจัดการอุตสาหกรรม ผมทำทำงานอยู่ที่บริษัทเมืองทอง อุตสาหกรรมอลูมิเนียมจำกัด เลขที่ หกสิบหก หมู่ สิบเอ็ด ซอยวิลาลันบางนาตราด กม ยี่สิบ ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ บริษัทเมืองทองอุตสาหกรรมอลูมิเนียม ทำการผลิตอลูมิเนียมเส้นหน้าตัดที่ทำเกี่ยวกับประตู หน้าต่าง วงกบ และพวกไอ้ที่ลูกค้าจ้างในการเป็นงานรีดงาน extrusion เส้นหน้าตัดยาวที่หกเมตรสี่เพื่อนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามความต้องการของลูกค้า แต่ส่วนมากบริษัทเมืองทองจะทำเกี่ยวกับพวกประตูหน้าต่างเป็นหลัก ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ประตูหน้าต่าง heat sink ระบายความร้อนของที่บริษัททำการผลิต ผังองค์กร ผังองค์กรของบริษัทก็จะ หนึ่ง ประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่ จี เอ็ม สอง ผู้จัดการทั่วไป สาม ผู้จัดการโรงงาน สี่ ผู้จัดการฝ่าย ห้า ผู้จัดการแผนก หก supervisor เจ็ด technician แปด โอเปอเรเตอร์ ผังองค์กรแผนกที่ผมปฏิบัติงานอยู่คือแผนกแม่พิมพ์ ก็จะมีผู้จัดการแผนกคุณทวิตภูลายดอก วิศวกรคุณมงคลชัยขานหัวโทน supervisor งานเขียนแบบและออกแบบคุณเสกสรรพิรันคำ supervisor งานสร้างแม่พิมพ์คุณวีรยุทธ์เจริญช้าง supervisor งานแก้ไขแม่พิมพ์คุณเพชรแสวงศรี ผมอยู่ในหน่วยงานของงานเขียนแบบและออกแบบ หน้าที่และความรับผิดชอบในส่วนงานนะครับ ก็จะเป็นผมจะอยู่ในตำแหน่งช่างเขียนแบบและออกแบบ รายละเอียดงาน ออกแบบสร้างแม่พิมพ์ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า โดยปฏิบัติตามแผนงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ร่วมแก้ไขปัญหาในกระบวนการสร้างแม่พิมพ์ โดยการให้ข้อมูลปัญหา เพื่อการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพไม่เกิดปัญหาซ้ำ ข้อกำหนดของงาน รับผิดชอบในการเขียนแบบ Drawing ตามลูกค้ากำหนด และออกแบบสร้างแม่พิมพ์ โดยการเตรียมความพร้อม ดำเนินการในจุดงานที่รับผิดชอบ และรายงานต่อผู้บังคับบัญชา พร้อมทั้งดูแลเครื่องมืออุปกรณ์การทำงานให้ตรงตามมาตรฐานในการทำงาน สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัย และสภาพแวดล้อมความปลอดภัย และตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั้งด้านคุณภาพต้นทุน ปริมาณ และเวลาการส่งมอบ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ